ดิฟได้เหมือนกันเนี่ย
นี่รถนำขบวน
ไม่รู้ครับรถมึงหล่อขนาดไหนแต่มาติดกับ
นะขบวนเรา
รถนำขบวนเรา
นางวัวเรา
ลูกน้องผมนะครับข้างหน้า
<laughs> น้องผมเองอ่ะ
เออ
เอาดิอย่างว่าคือถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเราขับเนี่ยมันจะเวอร์เกินไป
เออ
เราก็ต้องเราขับรถธรรมดานี่แหละแต่แค่ว่านำขบวนไปเนี่ยมันรู้สึกก็แปลกๆดีเพราะไม่ค่อยมีใครทำกันนะครับผม
จริงๆอะบ้านโลอยากชนก็ชนได้แต่ไม่อยากทำ
ธรรมดาธรรมดาธรรมดามากของนี้ธรรมดามากต้องบอกว่าธรรมดามาก
ขี้เกียจ ธรรมดา ของพวกนี้ ขับชนเล่นๆเลยซะหน่อยดีกว่า
นะครับ
ป้ายแดงที่คุณเห็นเนี่ย ป้ายขาวออกแล้วนะครับแต่ผมไม่ไปเปลี่ยนเอง
เออ
ที่บ้านมีลัมโบกินี่จอดอยู่ประมาณ8คัน
เบื่อต้องบอกว่าเบื่อ
เบื่อ ว่าจะขับมาว่าจะหันมาขับ
ที่ค้านจะขับ
ฮะ ว่าจะหันมาขับพวกอะไรนะวิโก้อะไรบ้างอะไรเงี้ย
นี่ก็เลยว่าเพราะว่า
เนี่ย ไม่เนี่ยตอนนี้ก็นั่ง VIP คาอยู่
นี่บิวทั้งหมดเลยนะครับนี่
built-in built-in
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปวางเครื่องเป็นเครื่อง supercharger ข้างหลังนี่วางทั้งหมดเลย
วางไปเปลี่ยนคันอื่นนะ
คือต้องบอกว่า VIP คันนี้เนี่ย
เออ
ผมบิวเกียร์ใหม่
นี่
นะฮะ
รถนอนนี่รถนอน
บิวเกียร์ใหม่คือเกียร์เนี่ยเข้าจะเข้านิ่มมาก
เออ เอาบอออกนี่รถแล้ว
เข้า เพราะว่าแล้วอย่างผมจะทำแบบว่าให้มันเป็น เหมือนว่าเป็น multi หน่อยๆเป็นเทคโนโลยีใหม่เข้าเกียร์หนึ่งปั๊บแต่มันจะไปเกียร์สามอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็
เออ เอา
จะขับยากหน่อยต้องเฉพาะคนจริงๆ
เอาบอออกนี่รถแรงจี
ถูกต้อง
ส่วน
สังเกตพื้นเบาะเนี่ยทำฝัด
ก่อนนะครับ
เนี่ยทำฝัด
ทำฝัด
พี่ present คอนโซลหน้าหน่อยครับ
เออ
คอนโซลได้นะฮะครับผม แต่ต้องบอกว่าคือ
อันนี้เป็นวิทยุเทป wireless นะครับที่ส่งมาจากดาวเทียมข้างบน
ถูกต้องถูกต้อง
อันนี้ที่วางแก้วออโต้ครับ
หาตอนนี้ถึงเทคโนโลยี
ไอ้เหี้ยออกด้วยชัด
แก้วออโต้
กดตั้งนานไม่ออกไอ้เหี้ยออกเฉย
อ้าวนักขบวนนี่ไปไหนนั่นโอ้โหธรรมดาคือผมก็ไม่ได้พอดี
เออ
ต้องจ่ายตังค์เองผมให้เงินสดอันนี้ต้องทำเบิกด้วยทำเบิก
เออ
ผมเบิร์ด้วย
ค่าอะไรด้วยทางนี้ด้วยนะครับทำเบิกค่าทางด่วนด้วย
เรียกอ่ะเรียกลูกน้องอ่ะ
เออ
น้อง ไม่สนไม่เห็นไม่คือ
มีเครื่องเล่นมีเครื่องเล่น
ข้างหน่วยลืมเบิกแล้วน้อง
มีนี่ด้วยเครื่องเล่นไฮไฟฮิฟิ
เนี่ย
แม่
แต่ต้องบอกว่าคือซีดีของเราเนี่ยจะเก่าเทคโนโลยีตอนนี้ต้อง
มันใหญ่ไป
ทำบิวให้เล็กลงมาแล้วทำตลับใส่
เออ
จะเป็น nano disc
nano disc อะไรเงี้ยถ้าเป็น
จะเป็น nano disc
เก่าเขาจะเรียกMD
MD ใส่ไป
นะ
มีไว้ทำเหี้ยนะครับเนี่ยมีไว้ก็ฟังไม่ได้
โอเค
แม่ หงุดหงิด built-in โอ้อ้าวเฮียหลุด
เฮ้ย คุณทำร้ายทรัพย์สินผมเนี่ยขนมโห
โอ้ยโอ้ย
ผมแต่งมาไม่รู้เท่าไหร่เนี่ย
แม่งโจ๊ก
อะไรเนี่ย โอ้นี่รูปเล่มใช่ไหมเนี่ย โอ้โห
มองค้างหน่อย ไม่เสร็จด้วยครับ
อ้าวชิบหายแล้ว
โอ้โหเอาตัวแรงเลย
ไอ้